อาบน้ำเสร็จแล้วอุ้มน้องไงเอากอดน้องไว้ เดี๋ยวน้องหนาวใช่ไหมคะ
น้องตื่นแล้วน้องก็
Wake up.
ตื่นนอน ถอดเสื้อผ้า
Take a shower.
อาบน้ำ
ล้างหน้าล้างหน้า
Wash your face.
ชุบชุบชุบ
ล้างหน้า
ชุบชุบล้างหน้าล้างหน้า แล้วเอาสบู่สบู่ถูตัวให้น้องด้วย
Soap.
สบู่
อ่าเอาน้ำเอาน้ำน้ำฝักบัว ราดน้องหน่อยเบาๆนะ เอาน้องหงายหน้าขึ้นสิคะลูก อืมนี่แหละเดี๋ยวน้องสำลักน้ำนะ ชุดอ๋อเรียบร้อยหรือยัง อ่าบีบยาสีฟัน
Brush teeth.
แปรงฟัน
อ่าน้องบ้วนปากเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าเช็ดปากเช็ดหน้าให้น้องหน่อย ชุบชุบชุบอาบน้ำเสร็จแล้วอุ้มน้องไงเอากอดน้องไว้
Hug.
เดี๋ยวน้องหนาวใช่ไหมคะ
กอด
อาบน้ำเสร็จก็ทำอะไรต่อนะคะ เช็ดตัว เช็ดตัวให้น้องกันนะคะ
Wipe.
เช็ด
งั้นน้องจะหนาว มา เสร็จเรียบร้อยแล้วทาโลชั่นหน่อยค่ะ
Lotion.
ทาโลชั่นเสร็จแล้ว
โลชั่น
Powder.
แป้งฝุ่น
อืมทาแป้งให้น้องสักหน่อยนึงน้องจะได้สบายตัว อืมแค่นี้ก็พอ ทาแป้งเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
ไม่ได้ทาคอหน่อย
อ๋อทาคอทาคออีกหน่อยนึง อืม
ทาอีกหน่อยนึงนะ
โอ้โอ้อุ้ย อ่า ทาเองเลยแล้วกัน <laughs> ใส่เสื้อผ้าให้น้องได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องหนาวแล้วค่ะ มาเลย ใส่กางเกง
อ่ะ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 
อ่า เรียบร้อยแล้ว น้องผมเปียกหรือเปล่า มาเป่าผมให้น้องหน่อยเร็ว
เป่าแล้วอ่ะ
เป่าผมให้น้อง
Blow hair.
เป่าผม
ไหนหวีผม เป่าเสร็จหวีผมให้น้องหน่อย
Comb hair.
หวีผม
อืม ไหน เอาน้องหันหน้ามาให้ดูหน่อย เออ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อาบน้ำให้น้อง ถ้าชอบน้องมิ้นอย่าลืมกดติดตามช่องน้องมิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย